สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ โดยผมหยิบยกเกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคู่ระหว่างกลาสโกว์เรนเจอร์กับลิเวอร์พูลมาพูดคุยกันนะครับ สถานการณ์ในกลุ่มนี้เนี่ยเรนเจอร์เองก็ลุ้นยากกับการเข้ารอบแล้วนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยมีแต้มอยู่ หก คะแนนจาก สอง เกมแรก ขณะที่คู่แข่งที่เขาต้องเบียดอยู่ก็คือนาโปลีมี เก้า คะแนน แล้วก็รวมไปถึงอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่มี สาม คะแนนนะครับ ดังนั้นวันนี้ ก็ยังสำคัญกับลิเวอร์พูลนะครับ ถ้าจะกุมความได้เปรียบไปเล่นใน สอง เกมสุดท้ายนะครับ สภาพทีมของทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลกันหน่อยนะครับ วันนี้ก็ตามข่าวออกมาผู้เล่นคนสำคัญไม่ว่าจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ โจเอลมาติป รวมไปถึง แอนดรูโรเบอร์สันก็ยังไม่พร้อมนะครับ ขยับขึ้นมาในแผงมิดฟิลด์ก็ยังดีหน่อยนะครับ ที่ก็ยังโอเค เพราะว่าทั้งเฮนเดอร์สันทั้งฟาบินโญรวมถึงติโก้คันตาร่าพร้อมที่จะเป็นตัวเลือก ส่วนในแผงเกมรุกก็ไม่มีทางด้านของดีอาร์ที่ก็เจ็บยาวไปนะครับ ทีมก็น่าจะเล่นในระบบ สี่สองสี่ นะครับ หรือว่า สี่สี่สอง ก็แล้วแต่จะเรียก แต่ว่ามิดฟิลด์คู่ตรงกลางเนี่ยก็คงจะสลับเอาฟาบินโญมาเล่นร่วมกับจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ ขณะที่ ตัวด้านบนเนี่ยผู้เล่นอย่างโจต้า ฟิมิโน นูนเยส แล้วก็ซาร่าก็น่าจะเป็น สี่ ประสานเลยนะครับ ขณะที่กลาสโกว์เรนเจอร์นะครับ ในเกมนี้เนี่ยเชื่อว่าโจนี่ฟานบองฮอสจะปรับมาเล่นในแผนที่คุ้นเคยก็คือแนวรับ สี่ คนนะครับ ก็มีตัวสำคัญอย่างทราวเนียแบ็คขวาที่ก็เติมเกมลุกได้ดีนะครับ ตรงกลางก็มีอย่างลุนสแตม แล้วก็ในแผงเกมลุกได้มีโคลักนะครับ ที่ก็ถือว่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในลีกของตัวเองนะครับ ยิง สิบ ประตูจาก เก้า เกมลีกในสกอตแลนด์ แต่ว่าดูแล้วทุกอย่างยังเป็นรองลิเวอร์พูลเยอะนะครับ ฟุตบอลของลิเวอร์พูลแม้ว่าโดยรวมอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในการเจอกับทีมอย่างอาร์เซนอล แต่ว่าถ้าเกิดมาดูกับการเจอกับกลาสโกว์เรนเจอร์แล้ว ศักยภาพของลิเวอร์พูลยังดีกว่าเยอะครับ ยิ่งเจอร์เก้นคล็อปใส่ผู้เล่นตัวรุกมา สี่ คนในแผงเกมรุกด้านบนแบบนี้ ยิ่งทำให้พลังในการทำลายล้างของลิเวอร์พูลเต็มเปี่ยมเลยครับ ดูแล้ววันนี้ลิเวอร์พูลจะเอาชนะกลาสโกว์เรนเจอร์ได้มากกว่า หนึ่ง ประตูนะครับ คู่นี้ให้เชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนที่อยากจะฝากไว้นะครับ นอกจากคู่ของลิเวอร์พูลแล้วก็ฝากไว้กับท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วก็แอตเลติโกมาดริดโชคดีท่านกับคุณครับ